ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ กองทัพเรือโดยกรมการขนส่งทหารเรือ หากท่านผู้โดยสารโดยสารโดยรถบัส รถยนต์คันนี้มีทางออกทั้งสิ้น หก ทาง หนึ่ง ทางบริเวณด้านหน้า ตรงกลาง ด้านหลัง รวมถึงอีก สอง ทางบริเวณด้านบนและด้านข้าง แต่ละบานเปิดอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
หนึ่งทางบริเวณด้านหน้า ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นที่หนึ่ง เราจะมีปุ่มอยู่บริเวณด้านล่างนะคะ หมุนค่ะ ทวนเข็มนาฬิกา เมื่อประตูมีเสียงก๊อก สามารถดันด้วยสองมือของท่าน และออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ บานที่สองอยู่บริเวณตรงกลาง ขั้นตอนการเปิดเช่นเดียวกับบริเวณด้านหน้าค่ะ เราจะมีปุ่มอยู่บริเวณด้านล่าง หมุนทวนเข็มนาฬิกา เมื่อประตูมีเสียงก๊อกใช้สองมือของท่าน ดันเปิดและออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ หนึ่งทางบริเวณด้านหลัง เราจะมีที่เปิดประตูบริเวณด้านข้าง สามารถเปิดและออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ นอกจากประตูทั้งสามบานบริเวณด้านข้างแล้ว เรายังมีอีกสองทางบริเวณด้านบน วิธีเปิดง่ายๆดังนี้ค่ะ ใช้สองมือของท่านจับบริเวณด้านข้างประตูฉุกเฉิน หลังจากนั้นผลักขึ้นด้านบน และจะมีปุ่ม Emergency ปลดล็อก และสามารถออกสู่ด้านนอกได้เลยค่ะ และนอกจากทุกทางที่ได้กล่าวมา เรายังมีทางออกบริเวณด้านข้างอีกหกทาง วิธีการออกด้านข้าง ใช้ค้อนทุบกระจก และทุบบริเวณขอบหน้าต่าง หลังจากนั้นใช้สองมือของท่าน ดันกระจก และสามารถออกบริเวณด้านนอกได้เลยค่ะ หากเกิดเหตุเพลิงไหม้ เรามีถังดับเพลิงทั้งสิ้น สาม จุดค่ะ บริเวณ หนึ่ง ถังด้านหน้า หนึ่ง ถังตรงกลาง และอีก หนึ่ง ถังบริเวณห้องเครื่องค่ะ
หวังว่าการเดินทางในครั้งนี้ของท่านผู้โดยสารจะเดินทางอย่างปลอดภัย ในวันนี้กองทัพเรือและกรมการขนส่งทหารเรือต้องขอลาไปก่อน เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ